ีค่ะมอน,นี้มาแต่เ้าค่ะมีค่ะในะบริเวณรุงเรียนคอยจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นห้องห้องร่วมนะคะห้องถงกับห้องเรียนทั้งซ้ายห้องเรียนทั้งขวาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะส่วนอันนี้เป็นห้องคอยห้องคอยเรียนไออันเซนชุลิกุ Ich ha, ha, ich a ันท e วิดี y e ให้ยูทูบใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในคลาชิลล s นี่คือคดดิง e ดีเนาะอันนี้มองใส่ CD. อันหนังสือเรียนทุกหนังสือค่ะเขาจะมีซีดีอยู่หลังหน้าปกหลังปกน่คะคู่เขาจะใส่นี่ เป็นดีของคู่โดยเฉพาะเนาะะเวลาอ่าสอบฟังนยคะเขาเขาก็จะเปิดให้ห้าวฟังแบบนี้วนเวลาเ้าไปสอบเาก็จะเจอการฟังมอแกนเชอล่กงอิาเบยูทูบวิดีโอแบบกูดอินกคลาส Marker, I am a video YouTube. Uh -huh. Yeah. can problem if you speak something or say hello to Thai people? Yeah, I'm Hi. Hi. Wo comes to? Uh, I come from And where do you in Dansk, in Okay. Yeah. And what um, was you learn I learn I Okay. คนมาชดูดวอวยชนชอบประเทศยเยอรมันไหมไ okay. ม่อย t ก a t s good ไม่โอเคเดน c e s ชูสเพิร์บแมนมูในห้องเรียนเนาะค่ะแต่เพิ่นสอบแบบเพิร์บคุยกับคอนอื่นนี่ก็ <laughs> จะเป็นออฟออฟิศ วันจันทร์ถึงวันศุกร์8โมงถึงเที่ยงเขาเรียนเขาเรียนในคลาสเนี่ยค่ะส่วนอันนี้วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบ่ายถึงบ่ายสี่สำหรับคนที่ทํางานนะคะ,ะบางคนเขาทํางานตอนเสาร์เขาก็มาเรียนตอนบ่ายแล้วเขาบริหารงานเขาเรียนตอนเสาร์เป็นทีวีของห้องเรียนนี่ค,ค่ะจากการย่างมานี่เป็นห้องน้ำ ของนามดามันเน่ดามานันเน่ผูญิ่งนะคะเฮเลนอิตผูไซน์เป็นของนามของคู่ค่ะนามของคู่ไป้ค่ะคะุณลูก้นเขาจนะสอบเนาะ นี่เป็นรูปรวมร,รูปนักเรียนเนค่ะโอเคยางกลับไปห้องค่ะวันนี้เข้ามาเร็วเนะในตัวยางทุกของเขาก็จะมีเทปเห็นไหมคะมีเทปให้ฝึกการฟังะคะ่ะ Okay, อันนี้ก็เป็นออฟฟิศของครูโอเคไปแล้วค่ะโอเคบายบายพักเที่ยงแล้วค่ะไอ้นาพาว

แกแกพูดภาษาเก่งยอดเกินไปภาษาอังกฤษภาษาอาหรับภาษาอาหรับฮะฮะฉันชอบภาษาอาหรับเก่งมากภาษาอาหรับเก่งย่าย่าเลยบทสนทนาที่สอง Laufen. Ich kriege ab 1. Dezember mehr Geld. Wie hast du denn das geschafft? Also, zuerst habe ich... Ach, wenn der, können Sie bitte mal kommen. Du, das geht jetzt nicht. Der Chef ruft. Ich muss Schluss machen. Ich erzähle dir dann alles später, wenn wir in der Kneipe sind. Okay, bis dann. Tschüss. Dialog 3. Quelle Kundendienst. Guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Guten Tag. Hier ist Ballermann. Ich habe vor drei Wochen bei Ihnen einen Fernseher bestellt, und bis heute habe ich nichts bekommen. Keine Bestätigung, keinen Fernseher, nichts. Ich schaue sofort nach. Wie war nochmal der Name? Bannermann. Und wann genau haben Sie den Fernseher bestellt? Am 12. Augenblick bitte.

อากาศหนาวนะคะมีฝนกัน มีฝนมี่ฝนลิ้นนี่กันฝนได้ฝนตกบ่มีคนนั่งถ้าแดดดีๆค่ะตรงนี้ก็จะมีคนมานั่งกินเบียร์ค่ะรุ่ยนพัชโรงเรียนอยู่ตรงนั้นค่ะนั่นเป็นโรงเรียน งามค่ะงามอ่ะเวลาเขาจัดงานอ่าไว้นาไว้ไว้านากับไว้นากับคริสต์มาสงานคริสต์มาสเนี่ยะะก็จะร้านวงกว้างตรงเนี้ค่ะเขาจะจัดงานเป็นของเมืองนะคะชินโอเคค่ะไปกันต่อนะคะอ คิดย yeah. ังไงเนี่ยแนวกล่องโอเคระวางข้างกับมีบุพริดนะคะเนี่ยโชว์มาเช่นมะเขือเทศโชว์มาเช่นมีบุพริกน้ำปาริกา This is a paprika มะพร้าวนี่มะพร้ามะเขือเทศนะคะขายโอเคงามเนาะกระถางต้นไม้เนี่ยน้อยนี่เบ๊จัดโต๊ะจัดโต๊ะงามนะคะนี่จักบาทโอ้สามยูโรแพงนะคะนี่แของสิแพงสองยูโรสามยูโรนี่แพงแต่ว่างามไปจัดโต๊ะ็นตกแต่งบ้านอนะคะงามค่ะ ประมาณหนึ่งสองกิโลฝนตกลิ้นลินแปะนะคะเคค่ะส่านี้นะคะขอบคุณลหลายๆที่ติดต,ตามค่ะกับผ้ามาเทียวเนาะมาโรงเรียนมืนอนี่นเนนี้ <laughs> จะบอกภาษาทไทยก็เคค่ะผ้ามาเยี่ยมโรงเรียนค่ะ<า>เคพขอ,อกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ